วันนี้เงินพาทุกคนมาที่จังหวัดระยองค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะ จังหวัดระยองมีพื้นที่รวม 2,200,000 ไร่แบ่งเป็นพื้นที่สำหรับพักอาศัยทำการเกษตร พื้นที่อนุรักษ์ และพื้นที่สำหรับสร้างโรงงานอุตสาหกรรมที่แปลงนี้นะคะสำหรับสร้างโรงงานอุตสาหกรรมค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้อยู่ในเขตอำเภอนิคมพัฒนา เนื้อที่รวมประมาณ 47 ไร่ อยู่ห่างจากถนนสาย 36 เพียง 2 กิโลเมตร เป็นแปลงมุมเลยนะคะ แปลงนี้สามารถสร้างโรงงานอุตสาหกรรม ประเภทโรงงานอุตสาหกรรมเบาค่ะ ก็คืออุตสาหกรรมประเภทเฟอร์นิเจอร์ อุตสาหกรรมเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ หรือแม้กระทั่งจะทำโกดังสินค้าใหญ่ๆได้เลยนะคะ ที่ดินรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าติดถนน 2 ด้านนะคะ ด้านกว้างกว้าง 156 เมตร ลึกเข้าไป 440 เมตรค่ะ ถ้าจะเดินทางไปจังหวัดระยองนะคะ ระยะทางประมาณ 30 กิโลเมตร ถ้าจะเดินทางไปอำเภอปลวกแดง ก็ระยะทางประมาณ 25 กิโลเมตรค่ะ ขึ้นถนนมอเตอร์เวย์สาย 7 นะคะ ระยะทางเพียง 15 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ บริเวณรอบๆที่ดินส่วนใหญ่เป็นที่ดินเปล่านะคะ แล้วก็มีนิคมอุตสาหกรรมอยู่ใกล้ๆ เช่น นิคมอุตสาหกรรม WHA ห่างออกไป 3 กิโลเมตร นิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นโพลิเมอร์ จังหวัดระยอง ห่างไป 3 กิโลเมตรค่ะ แถมแปลงนี้อยู่ในเขตพื้นที่พัฒนาอุตสาหกรรมภาคตะวันออก ไม่ว่าจะคนไทยหรือชาวต่างชาติสามารถมาลงทุนทำธุรกิจในบริเวณนี้ได้เลยค่ะ ตั้งราคา 2,500,000 บาทต่อไร่ ใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ แล้วฝากกดหัวใจ กดติดตาม กดเซฟคลิปนี้ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ